เมื่อเวลา 09.00 น.วันที่ 4 มิถุนายน ที่ห้องประชุมวีนัส ชั้น 3 โรงแรมมิราเคิล แกรนด์ คอนเวนชั่น หลักสี่ กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ประทีป ธนกิจเจริญ เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สช.เป็นประธานการประชุมคณะทำงานสื่อสุขภาวะ ครั้งที่ 4/2566 เพื่อมุ่งเน้นสร้างเครือข่ายด้านสื่อสุขภาวะ ร่วมวางแผนงาน-เป้าหมายการขับเคลื่อนด้านสื่อ รองรับกระบวนการนโยบายสาธารณะทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศ อีกทั้งยังมุ่งเน้นขยายการมีส่วนร่วมเดินหน้าตามธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ ฉบับที่ 3 และหารือแลกเปลี่ยน วางแผนพัฒนาประเด็นร่วม และการบริหารงานด้านสื่อสารสังคมในพื้นที่ โดยมีสื่อสุขภาวะ กขป.ทั้ง 12 เขตสุขภาพร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้ร่วมกันสะท้อนถึงภาพการดำเนินงานด้านการสื่อสารสาธารณะของแต่ละพื้นที่ ซึ่งในหลายเขตพบว่ามีเครือข่ายสื่อสารสุขภาวะในพื้นที่หลากหลายสาขา แต่อาจยังขาดการเชื่อมร้อยประสานการทำงานระหว่างกัน หรือในกลไกการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแต่ละระดับที่อาจมีลักษณะต่างคนต่างทำ วงประชุมจึงได้เห็นร่วมกันถึงความสำคัญในการสร้างภาคีเครือข่ายด้านการสื่อสารเพิ่มขึ้น และร่วมกันกำหนดแผนการทำงานด้านการสื่อสารที่สอดคล้องกับบริบทและประเด็นการขับเคลื่อนของพื้นที่ทั้ง 12 เขต พร้อมทั้งสอดรับกับนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม ต่อมาได้มีการเวิร์กช็อป Health Station บทบาทและหน้าที่ของแอดมินที่จะทำการลงเนื้อหาข่าว คลิปข่าว กิจกรรม และการจัดตั้งกองบรรณาธิการ Health Station โดยประเด็นหลักๆที่จะมีการนำเสนอคือ การสร้างอากาศสะอาด บุหรี่ควันพิษพิชิตด้วยหัวใจ เด็กและเยาวชนสร้างสุขภาวะคนไทยในอนาคต และทุกนโยบายห่วงใยสุขภาพ ตระหนักให้ประชาชนตื่นรู้เรื่องสุขภาพ อีกทั้งยังมีการนำเสนอรายการสื่อสุขภาพผ่านระบบสตรีมมิ่ง ชื่อสถานีสื่อสุขภาวะ ซึ่งจะเริ่มออกอากาศเดือนกรกฎาคม 2566 นี้